สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เรามาเจอหมายลับค่ะ พอดีเดินมาที่สวนป่านะคะ บริเวณใกล้ๆสวนไผ่ มากับใครบ้างสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กชายสุพิชัยแสงสุนาครับ
เด็กชายเต่งนะคะ
ชื่อเด็กชายดอนนภา แข็งแรง
ดอนนภาแข็งแรงน้องยุ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักหวานกันค่ะ หมายลับที่ใหม่ค่ะ ในโรงเรียนเรานี่แหละค่ะ นี่นะคะ เป็นบริเวณสวนป่าค่ะ สวนป่าติดกับลำห้วย ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ ถนนมุกดาหารดอนตาล ติดกับสวนไผ่เลยค่ะ สวนไผ่ของโรงเรียนเรานะคะ วันนี้เรามาแต่เช้า เรามาเจอของดีค่ะ ดูน้องยุ่งกับน้องนี่กำลังเด็ด หนูเด็ดเอาให้หมดเลยค่ะ หนูต้องเด็ดอย่างนี้นะคะ นี่
สุดยอด
อย่างนี้ นี่อย่างนี้ เด็ดให้หมดเลยค่ะ ทุกยอดเลยนะคะ เรียงดีๆค่ะ ข้างล่างค่ะ ข้างล่างค่ะ นี่ต้องเอา อย่างนี้ ต้องเอาหัวมันลงอย่างนี้ กำไว้ในมือให้มันได้เยอะๆ แม่จะถ่ายในมือ นี่ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามีอีกค่ะ ต้นที่สองค่ะ มาดูต้นนี้ค่ะ นี่ ลิเอาเลยค่ะ รวมกันนะ มีอีกไหมคะ เรามาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ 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 นี่ นี่เลยน้องเตง น้องเตง เดี๋ยวเด็ดช้าๆ คุณแม่จะถ่ายมือ ไปยืนคนละข้าง น้องเตงเด็ดกิ่งนี้ค่ะ กิ่งนี้ อย่าทำอย่างนั้นลูกลิเอาเลยค่ะ ลิเอาเลย อย่างเงี้ย โอ้ย วันนี้หมานแต่เช้าเลยเนาะ หมดหรือยังคะ นี่ไง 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 เด็ดเอาหน่อย เอาหมดเลย ใส่ถุงค่ะใส่ถุงเอามือมาดูดิโอ้โหเยอะเลยอายัดใส่ถุง เอาอย่าเอายอดมันลงนะเอา มันละลง เดี๋ยวมันยอดมันจะหัก ถุงก็น้อยน้อยหาเก็บเอาแถวนี้ ไปอีกต้นหนึ่งค่ะเดินไปค่ะ มีอีกนะคะ โอ้โหมีหลายต้นเลยนะคะหมายรับเราปีหน้านี้มันก็จะต้นใหญ่ขึ้นนะคะเราก็จะได้เยอะขึ้น เนี่ยลูกข้างบนเนี่ย น้องยุ่งเด็ดเด็ดเด็ด เก่งเด็ดเลย ให้กิ่งเล็กๆนี่แม่เห็นอยู่นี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 ่ นี่ ยอดนี้ มีอีกไหมคะนี่ยอดนี้ มีอีกไหมคะมีอีกต้นค่ะ เดินมาค่ะ โอ้บริเวณนี้หมดแล้วอ้าว เรามาเจอต้นไม้ต้นอะไรเนาะนี่ต้นปะหวดขาต้นมะหวดนะคะภาคกลางเรียกต้นมะหวดเห็นไหมคะต้นเล็กๆมีลูก กินได้กินได้กินได้เอาชิมชิมชิมคนละเม็ดเรา อ่ะ <laughs> กินกินกินเขิน <laughs> วันนี้เรามากับน้องเต่งน้องยุ่งนะคะเราจะไปต้นเดิมค่ะต้นประจำ อันนี้รอบที่5แล้วนะคะ รอบ3รอบ4เราไม่ได้ถ่ายคลิป ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ในรอบปีนี้อันนี้ครั้งที่5ค่ะที่เราจะมาเก็บต้นนี้นะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ เยอะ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 อลังการงานสร้าง นี่ นี่ เยอะมาก เก็บต่อค่ะ เนี่ยถึงแล้วค่ะต้นนี้อยู่ติดกับหลุมขยะเลยนะคะ ลุยค่ะ
ตัวแล้วครับผม
คล่องแคล่วว่องไวมากนะคะอย่าให้ช้ำนะคะแต่ละยอดอย่าให้ช้ำนะคะ อ้าว จองลงมาหน่อยลูกแต่ว่าอย่าให้มันหัก
บึ้งก็
เอ้ย คุณแม่ถือไว้ให้ อ่ะ มาเธอขึ้นนี้
พอเถอะ
จะหักมันจะหักลูก
ได้
ระวังนะ
ลุงไป
บาดไหม
ไม่
รีเอาเลยค่ะลูก
ไปชิบะ
หมดหรือยังนี่ไงนี่ไง
อันนี้ตัวแม่บ่ได้
ปล่อยปล่อยปล่อย หมดหรือยังคะ
นะครับ
ดูผลงานดูผลงานเอามาใส่ถุง ป่ะ จบแล้วค่ะคลิปนี้มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะคะ เดี๋ยวประมาณไม่เกิน5 วันเราก็จะมาเก็บอีกรอบนึงค่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมค่ะพอดีว่าจะกลับแล้วเดินผ่านถังขยะมาเจอ เนี่ยค่ะ มะเขือค่ะมันจะแก่แล้วนะคะอ้าวน้องพลน้องพรมาเก็บมาเก็บมาเก็บ เอาไปซุปกิน เก็บหมดเลยนะคะเก็บหมดเลยค่ะ เก็บหมดเลยช่วยกันเก็บค่ะลูกต้นโน้นด้วยมันเยอะแยะเลย โน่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 
เอาไปซื้อที่เหรอ
โน่โน่โน่ โน่โน่โน่
ไปเข้าไป
ช่วยกันถือช่วยกันถือช่วยกันถือเอามาให้แม่ดูทีนี้มาโชว์เอามาโชว์อ้าวได้เยอะเลยได้เยอะเลยหาถุงใส่ลูกหาถุงใส่ เนี่ยค่ะ ต้
ต้นขี้เหล็กครับ
นขี้เหล็กนะคะ ไปเก็บยอดมันค่ะลูกเก็บเอายอดมันไปแกงขี้เหล็กวันนี้เอาแต่ยอดมันนะคะ
นี่จะเพีย
มีแต่เพลี้ยเนาะต้นนี้มีแต่เพลี้ยเนาะ ต้นนี้มีแต่เพลี้ย เพลี้ยเยอะมากเลย
ก็เสร็จแล้ว
เด็ดเอายอดที่มันไม่มีเพลี้ยเยอะๆเอาไปล้างออก เด็ดเลยค่ะน้องมาช่วยกันค่ะ เด็ดเลยค่ะเอาใส่ถาดไหนล่ะถาด
ครับ
ดีดี
พ่อเร็วมาก
น้องเด็ดเลยค่ะนี่จุ่มนี้ก็เด็ดเลยค่ะลูก
ไม่มีพี่อ่ะ
น้องจุ่มนี้เด็ดเลยเด็ดเลยเด็ดเลย
โอ้โห เอาวันพี่
มันล้างได้ด้วย มันล้างด้วยมันล้างได้เก็บเอาให้หมดทุกยอดค่ะเร็วๆ ถ้าสันเพียมันกับบ่เบิดมันก็เกิดอีก เก็บเอาเลยเก็บเอาเลยมันล้างได้ มีอีกค่ะ มีอีกต้นนี้นะคะ แต่เราไม่เอาเพี้ยมันเยอะ เพี้ยเยอะมาก ไม่ได้มาดูมัน เรามาเอาต้นนี้งามงามมากค่ะ ต้นนี้งาม อุ้ยได้แกงหม้อใหญ่ๆเลย นะ พนักงานเก็บหลายกาดมา เก็บเอาให้หมดทุกยอดเลยนะคะ
เก็บ เนาะมัน เอาพ่นเด็ดจอดแก้วเด็ดหยอดกันอ่อน แบบมือแบบมือแบบมือยังได้แบบมือเอ๊ะไม่เอาหน่อย ไม่เจอเลยค่ะ สี่พ่น จะดึงพ่นบอยดึง ดึง
อันไหนอ่อนๆเอาให้หมดค่ะลูก
โอ้โหหมด
หมดหรือยังคะอ่ะพอค่ะ ไปใส่ตะกร้าค่ะ นี่ค่ะ มาเจอมะเขือสวนป.6อีก หนูไปเก็บทางโน้นค่ะลูก ได้ไหม เอาตรงนี้ดูสิ น้องหนูนาข้างบนน่ะทำยังไงที่จะเอาได้ลูก
มันต้องหาไม้ยาวๆ ตัดผ่าครึ่งแล้วก็
มาหมุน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 เหรอ
ค่ะ
อันนี้เราเด็ดเอายอดอ่อนมันดีกว่า นี่ยอดอ่อนมันอยู่ข้างล่าง นั่นนั่นนั่นมุมนั้นมุมนั้นไอ้ด้าน่ะนั่นน่ะเยอะอยู่ นี่ ใช่ เด็ดเอาเลย
โอ้ย
เด็ดเอาข้างบนอ่ะไอ้ด้า
น่าจะเยอะ
นั่นแหละ นี่
ตกเลย
มาแอบอยู่ตรงนี้ น่ะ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 
โอ้ย
ได้เยอะเลย ผลงานเราเต็มตะกร้าเลยค่ะ 2ต้นนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ ผลงานวันนี้ได้เต็มถาดเลยนะคะ ผักหวานเราที่เก็บเมื่อเช้านะคะ เก็บวันนี้ได้เยอะเลยค่ะ สวยๆ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย คุณยายวันดีจะทำอะไรกินคะผักหวานวันนี้
แกงไหม แกงไหม
แกงอีกแล้วเหรอ
แกงเหรอหรือจะผัดน้ำมันหอยเนาะ ผัดน้ำมันหอยก็ได้
โอ้ยผักขี้ริ้วนี่ดำจัง
เออ
เออ
ผักขี้เหล็ก
นี่แกงใส่ปลาย่างไม่ดีเหรอคุณยาย ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
โอ้ดีนะคุณยาย
ได้
แล้วใครจะกินกับเราล่ะทำไมเราเยอะจังวันนี้กับข้าว
ลาบนกก็มี
อืม
ลาบนกเป็ดก็มีนะคะ
ทั้งผักขี้เหล็กโอ้โห ทั้งนกเป็ดน้ำโอ้ยลาบนกเป็ดน้ำอีก เยอะจังกับข้าว
ซื้อมา